เดี๋ยวนี้จะขอ test วอลโว่หน่อยว่า สี่ร้อย แรงม้าเนี่ยมันจะแรงแค่ไหน อยากรู้จริง
เดี๋ยวปลดโหมดสปอร์ตให้
จัดให้แบบเต็มที่เลย
เต็มที่แล้วหมดไหมพี่เจฟ เอารถไปล้างกัน มาลองขับบนโว่หน่อยดิ อธิบาย feeling กับรถ สี่ร้อยเจ็ด แรงม้าหน่อย
อืมถามว่าเป็นยังไงก็ขับกระชับดีนะ
เหรอ
ไม่งนเงนเลย แล้วก็เร่งพุ่งดี
ข้างบนสวย
ที่นี่มาได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ปักมา มาโถก็ว่าอยู่ว่าไปไหนพี่จิ๊บไม่เห็นมาทำงาน คันนี้ใช่ไหมที่ตอนซื้อพร้อมๆกัน
ก็บอกว่าตอนที่วันนั้นที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อพร้อมๆมาเลยนะครับแต่คันนี้ไม่เคยเอากลับบ้านเลย
อ่า ใช่ นั่นแหละก็จะถามอยู่ว่าทำไมไม่เคยเห็นที่บ้านเลย
เพราะว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มากับ แอด เจ เอฟ นะครับนี่
ผมโฟร์ เจ เอฟ ครับ
ก็วันนี้นะครับเราจะมาแบ่งปันนะครับในสำหรับรถสไตล์ครอบครัวอ่าคันนี้เป็นรถรุ่นไหนครับ
ใช่ Volvo วี หกสิบ
V มันคืออะไรครับ
V คือวากอน
อ๋อวากอนก็คือเราเหมือนรถสไตล์รถแวน
นะครับ ใช่
อ่าคันนี้นะครับเป็นสเต็ปรถห้าประตู
สเต็ปรถห้าประตูนะครับ
นะครับ อ่า ก็
แล้วก็ในสเต็ปรถเครื่องสี่ร้อยแรงม้า นะครับสเต็ปคันนี้
บวกกับไฟฟ้าด้วย
รวมแล้ว
รวมแล้ว
รวมไฟฟ้าแล้ว
อ๋อได้ประมาณ
ใช่ครับจริงๆแล้วตัวเครื่องมันอยู่สามร้อยกว่านะครับไฟฟ้าอยู่อีกแปดสิบกว่า
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับตามสเปคเนาะโรงงาน
อืม อ่า
นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่รถกัน
ก็ อ่าวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะอธิบายรายละเอียดยิบย่อยต้องบอกกันว่า เราเราเราแบ่งแค่คันเดียวนะครับเราจะเก็บอีกคันหนึ่งไว้ใช้งาน
เนื่องจากยังผ่อนไม่หมดนะ
คันนี้เราผ่อนหมดแล้วนะครับนี่คันนี้เป็น
ครับ
เป็นสไตล์รถครอบครัวนะครับ
ครับ
คันนี้นะครับชุดหน้าเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกไฟอะไรนะ
เป็นไฟ แอล อี ดี
อ่า แอล อี ดี
เขาเรียกจริงๆแล้วมันมีภาษามันนะ base light อะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าเอาไฟ
อ่า
แอล อี ดี แล้วกัน
บูทเบรก
ไม่ใช
ไม่ใช่
่ อ่า
ก็ในในสไตล์ Volvo นะครับก็ รถรุ่นนี้น่าจะค่อนข้างจะตัดตัดนะครับผมว่าก็เป็นรูปรูปทรงที่ออกแนวสวยงาม
ใช่ครับ ครับ
ล้ำสมัยดี
อ่า
นะครับแล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเดิมนะครับสีดำ
คันนี้เป็นรถปียี่สิบสองใช่ไหม
นะครับ คันนี้เป็นเป็นตัวโฉมปัจจุบัน
ของปัจจุบันที่สุดแล้ว
ผมปัจจุบันนี้อยู่เลยครับ
ใช่ครับ
เป็นรถสีดำนะครับเดิมจากโรงงานคันนี้สีไม่เคยเก็บนะครับรถมีการเคลือบแก้วตลอดเวลานะครับนี่เราจะจอดร้านเคลือบแก้วตลอดนะครับ
ครับ อ่า ใช่
แล้วก็ของแต่งคันนี้นะครับเบื้องต้นที่ที่เราได้ใส่เพิ่มจากโรงงานนะครับ
อ่า
ผมไปพูดถึงเรื่องช่วงล่างก่อนแล้วกันนะครับของแต่งที่เราใส่มาก็คือเป็นโช้คนะครับคันนี้ไปเป็นโช้ค
อ่า
head drive
เฮดได
นะครับเราต้องการใส่ head drive เพื่อว่าเราต้องการกดให้มันต่ำ
ใช่ครับ
กดให้มันเตี้ยลงนะครับเรื่องเขาเรียกว่าความชอบอ่ะเนอะ
ใช่ ใช่
เราอยากให้มันเตี้ยรถ
แล้วต้องการสมรรถนะด้วยครับเพราะว่าด้วยตัวเครื่องเนี่ยเขาที่เขาทำมา
โช้คเดิมอ่า
สี่ร้อย แรงม้าเนี่ย สมรรถนะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ในจานโช้คเดิม
อืม
ใช่ไหมครับ อันนี้เข้าโค้งเนี่ยมันค่อนข้างมีความมั่นใจมากขึ้นแน่นอน
เราก็จะมีทั้งโช้คเดิมแล้วก็โช้คแต่งให้นะครับเลือกให้ได้เลยนะครับอ่ะมันมาถึงอุปกรณ์แต่งอันนี้จะเป็นของแต่งเขาเรียก
อ่า ครบ ลูปท็อป
ลูปท็อปนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเราตอนที่ซื้อรถมาเนี่ยมันจะเบิกของแท้ของ
นะครับ
Volvo เลย
อ่าเดี๋ยวผมวัวมา
นะครับ ชุดนี้จะมีทั้งคาน rack นะครับแล้วก็ลูปท็อปตัวนี้นะครับใช้งานได้ สัมภาระเก็บของสัมภาระได้เยอะอ้าวเปิดไม่เป็นทั้งนี้นี่ทั้งนี้นะ
นี่
เห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นอารมณ์เขาเรียกว่า ถ้าของในรถใส่เต็มเราก็มาใส่ข้างบนนี้ได้ถ้าสำหรับคน
ครับ สายแคมปิ้ง สายเดินทางผมว่าถูกใจแน่นอน
อ่า อ่ะขอแวะด้านข้างแป๊บเดียวนะครับคันนี้นะครับเราจะมีการเปลี่ยนยางใหม่นะครับเราใส่เป็นยางเบอร์เดิมนะครับสอง สาม ห้า สี่ สิบ สิบเก้านะครับเป็นยางคอนตินะครับ
ครับ อ่า
ตัวนี้ก็จะเพิ่มความนุ่มนวลนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะมีทั้งเขาเรียกว่ามี run flat มาในตัวเราเรา
ใช่เพราะยางรันแฟตมันจะมีการเลื้อยหน่อย
อ่าก็แล้วแต่คนชอบแต่เราชอบในสไตล์นี้นะครับก็จะเป็นได้อีกหนึ่งอารมณ์ยางปีใหม่นะครับนี่ชุดด้านท้ายนะครับก็จะแตกต่างกับคันนู้นนิดนึงก็คือเรา
นะครับ แล้วแต่คนชอบ อ่า ใช่ครับ
ชอบความดำเน้นความดำเราก็จะเอาโลโก้ออกให้หมด
อ่า
อ่าก็ในสไตล์คนนะครับอยากได้อีกอารมณ์หนึ่งในเรื่อง เอ่อ รถคันนี้นะครับ
ครับ
ในการเขาเรียกว่าในการใช้งาน
อ่า
อัตราการสิ้นเปลืองของรถรุ่นนี้มันก็จะมีเขาเรียกว่า อะไรนะบวกกับไฟฟ้าได้
ปลั๊กอินไฮบริด
อ่าบวกกับปลั๊กอินไฮบริด
ใช่ ใช่ครับ
คันนี้นะครับใช้งานมาแล้วประมาณ สามหมื่น โลนิดๆนะครับในเรื่องความปลอดภัยต้องเป็น Volvo นะครับคันนี้เป็น
อ่า ใช่
วี หกสิบ
ใช่ครับ
นะครับปี สองพันยี่สิบสอง
อ่า
ไมล์วิ่ง สามหมื่น รถสีดำ มือเดียว
มือเดียวครับ
นะครับก็คันนี้เราเสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทครับนี่
อ่า
ใครที่อยากขับ Volvo เรื่องความปลอดภัยเนี่ยอันดับหนึ่งก็
อันดับหนึ่งครับ
สนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ครับ
ครับผม เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ หนึ่ง หก ห้ ห้า ห้า หก ครับ
หรือว่าสนใจอยากดูรถนะครับ เปิด JAAF สาขาบางเลนเลยครับ รถจอดอยู่ที่อู่ครับ สนใจมาดูได้เลยนะครับ วันนี้เราก็แบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ใช้งานจริงนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ ขอฝากคอนเซปต์อีกนิดนึงครับ ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ครับ